วันนี้เราจะพามาดูวิธีการติดตั้ง Smart FTTH Housing Outlet กันแบบถูกวิธีว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มแรกก็คือใส่ในส่วนของตัว sleeve ก่อนนะครับผม แล้วก็เริ่มในการปอกสายโดยใช้คีมร่องตรงกลาง แล้วก็ปอกในส่วนของร่องด้านในสุดนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็คือเป็นการเช็ดทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์นะครับ ก็คือจะเป็นประมาณนี้ ต่อไปเป็นการตัดสายไฟเบอร์ด้วยเครื่อง Cleaver นะครับผม ที่ระยะที่ 14 มิลนะครับ ต่อไปก็คือเป็นเอามาวางในเครื่อง splice นะครับผมต่อไปเป็นการปอกสายในส่วนของสาย FTTH นะครับในส่วนของสาย FTTH ก็คือใช้ร่องด้านในสุดนะครับของคีมในการปอกนะครับ เช็ดทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์แล้วก็ปิดฝาครอบแล้วก็กดให้เครื่อง splice กดตัว reset นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเปิดฝาครอบมานะครับเลื่อนตัว sleeve เข้ามานะครับ ก็เปิดทั้งสองฝั่ง เลื่อนให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ต่อไปก็คือเอาไปอบตัว sleeve เสร็จแล้วปุ๊บก็คือกดตัวปุ่ม heat หลังจากที่เครื่องอบเสร็จแล้วนะครับในการอบก็จะเป็นในลักษณะนี้ เสร็จในส่วนของการ splice สายนะครับต่อไปเป็นการม้วนเก็บสายในบล็อกนะครับตอนแรกก็คือต้องรัดในส่วนของ cable tie ก่อน เพื่อรัดกับสายนะครับ ต่อไปก็คือใส่ในส่วนของตัวอะแดปเตอร์นะครับ ต่อไปก็เป็นการม้วนสายในบล็อก ช่องใส่ sleeve
แหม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 เป็นไงคะกำลังเพลินกันอยู่เลยใช่ไหมบอกแล้วนะคะว่ามันไม่ยากเลยนะเพียงแค่คุณนะคะมีอุปกรณ์ให้ครบนะคะแล้วก็ดูคลิปนี้ที่สำคัญดูให้จบรับรองคุณทำเป็นแน่นอน ใครนะคะมีคำถามหรือว่าอยากให้เราลองทำอะไรนะคะส่งกันเข้ามาดูได้เลยนะคะวันนี้ดิฉันขออนุญาตลองไป splice เองดูก่อนว่าจะทำได้ไหมนะขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย